ประเด็นอย่างอีก
อะประเด็นอะไรที่นี่ หืม ก็ เรื่องราวเรื่องประเด็นที่นี่เนาะอืม อะเราอยู่กทมบ้านติดกันยังไม่เคย ได้คุยกันเลยต่างคนใช่ครับมันต่างคนต่าง
แม่ค่ะนั่นมันสังคมมันเมืองกรุง
เออ ต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นเลยพี่
ต่อไปซุมื้อนี้ต่างคนต่างดิ้นรนก็บ่ค่อยมีเวลาไปเล่นไปหยังกันหรอก
ขนาดไร ขนาดไรบ้านเก่งนางนี่นะ ตายอยู่ส่วนบ้าน หรือ เลื่อนอยู่กลางบ้านเขายังผูกจัก
เขาให้มาจากกันเลย
อืม
เอ้ยไม่เพราะว่ามันเป็นอะไรบ้านบ้านแก่งนางนี่คนหลายบ้านมาอยู่นะเออ
คนหลายบ้านมาอยู่กันเขาไม่ได้สนใจเขาเรียกไป
เขาไม่ได้มาอยู่มาจากดั้งดั้งเดิมเหมือนเหมือนบ้านกกบานหรือกกกล้วยนะเออ
อืม ใช่เหมือนบ้านเขาหลวง
มันมัน ต่างถิ่นมาอยู่มา
เออเหมือนหลวงเขาจัดสรรแบบนี้ไงบางคนก็คนใต้มาอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะเขามาซื้อกีดินกีดอนนะ
เออ
ได้มาจากที่อื่นนะ
ค่ะ
เออที่บ้านใหญ่ก็จ้างจ้าโอ้ครับผมนะ
ค่ะแต่ว่าอันที่ที่กกกล้วยนี่ยังยังมีการช่วยกันอยู่
อื
อืมแต่เขาก็ไม่ได้ติไม่ได้หยังได้ล่ะอืม
ม แล้วเราก็มาพูดเรื่อง
แต่ว่าอีอันเนี่ยมาบิดซื่อๆนะอืม
อืมแล้วเราก็มาพูดเรื่องการที่ อ่ามีจิตอาสานะคือพ่อพระเอกนะ เรื่องการเป็นการตายการนั่นการนี่เห็นไหมเขาไปอยู่นู่นเขายังมานะครับเนาะเขายังมา อ่าถ้าคนที่สนิทชิดเชื้อจริงๆเขาก็มาทั้งผัวทั้งเมียนะ หรือว่าคนที่ไม่สนิทก็ให้แอดมินก็เอาเงินไปช่วยงานเอาฝากเงินมามาช่วยแบบนี้ไง
แล้วมันเออมันมีประเด็นที่บอกว่าว่า
อืม ฮะ
กูถามหน่อย
อืม
ใครที่อยู่ต่างประเทศใครที่อยู่ ยู เอส เอ อยู่สหรัฐนี่อันถ้าอันญาติเสียชีวิตแล้วจะกลับมา
อืม
เออกลับมาทันงานศพหรือว่าโดยที่ยังไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้ตะเตรียมอะไรเลยนี่ มีใครมีใครได้กลับบ้างอืมมีมันเป็นคำถามจาก ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ
ว่าคนที่อยู่เมืองนอกนั่นคันญาติหรือว่าพี่น้องเสียชีวิตนี่มีไผกลับมาทันแน่มันว่า
ทันแล้วเนาะ
อ๋อทันแล้วกันอยากมาเออคันมีค่าตั๋วมีค่าตั๋วเครื่องบินคันไปถูกต้องมันก็มาได้หมดนั่นแหล้วแม่นบ่เออ <laughs> มามันบอกว่าอืมค่ะ บุฟเฟ่เลยสะดวกกว่าใช่ไหมคะพี่อาชราพรอืมอันนี้ไม่เป็นคำถามข่อยก็เลยว่าเขาก็ละหัวในใจวะเออกะสิมีแต่มึงตัวมาบ่ทันเออหรือว่ามามานั่น <laughs> เออนะ <coughs> อ่าหนูก็หนูก็เคย หนูมีป้าที่เคยทำงานต่างประเทศ อ่าคือยาอ่า ยายทวดอืมหนูที่อยู่นาแก่นะอืมเสียชีวิตเขาก็มาเด้เพราะว่าสวดสามวันเนาะก็มาทันนะอืม <laughs> มาทันอยู่เด้เออ แม่คอยตายตอนเช้าจองบินตอนเย็นเลยจ้าแม่นบอเออพี่หนูแดงมีแต่มันน่ะแหละไม่ว่าไหนใครจะกลับทันเอออ่ากลับโดยที่ไม่ได้เตรียมหรือว่าไม่ได้จองไม่ได้อะไรน่ะเพิ่นว่า เออหลายคนด้วยอยู่ต่างประเทศกับเมื่อทันเลยจ้าอืม อืม เออ แม่คอยกลับมานั่นแหละป้าหนูก็กลับมาทันนะตอนนั้นก็ทำงานอยู่ที่ฟลอริดาเหมือนกันอืม พี่สาวของแม่หนูนะ ตอนสมัยนั้นนะอืมก็มาทันเลยจ้า <laughs> เออเมื่อไหนใครกลับใครกลับได้บ้างคนว่าเด้ ก็สิมีแต่มึงหันแหล้วอืมอันนี้ก็เป็นคำเบาโง่อีกแล้วคำพูดเหมือนกับว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วคนอื่นจะต้องทำไม่ได้เหมือนตัวเองเออ กลับไม่ทันจ้านอกจะซื้อตั๋วเครื่องบินวันหนึ่งกลับด่วนโอเคเสียค่าตั๋วเครื่องบินแพงนั่นแหละอัน คุณคุณวันเพ็ญ เขาก็ซื้อตั๋วด่วนเขาก็ซื้อตั๋วนั่นเลยอืม คันมันอยากกลับนั่นกลับได้ กลับได้ค่ะ คันมีเงิน <laughs> เออ ใช่ไหมพี่กลับได้จ้า ค่ะ อันนี้น่ะอัน อุ้ยหลายปีแล้วนะ คืออัน มันกี่ปีแล้ววะ มันแมนมันสิยี่สิบปีแล้วบ่เนาะอ้วนเนาะตั้งแต่ยายอัน พี่สาวของแม่แม่หนูไปทำงานที่ต่างประเทศนะ จะยี่สิบปีแล้วมั้งตอนนั้นนะยายเสียนะแกก็บินกลับมาเลยนะแกไปทำงานที่ฟลอริดาอืมฟลอริดาประเทศอย่างวะ สหรัฐอเมริกาเนอะเออ <laughs> นะ เขากลับมาทันมาได้หมดมีเงินงานพี่ได้ข่าวหยุดงาน ตอนเย็นบินเลยใช่ไหมพี่มีมันว่าว่าไหนใครจะกลับได้ทันบ้างกูถามหน่อยไอ้พวกที่อยู่ต่างประเทศนะเออถ้ามีงานด่วนหรืองานงานงานตายงานอะไรของญาติของพ่อของแม่นี่จะกลับได้ทันนะกูถามหน่อยว่ามีใครบ้างเพิ่นว่า อุ้ยเขาก็กลับเหมือนบ้านเหมือนเมืองจ้าก็มีทันหลายคนจ้าขนาดของอันป้าคอยนี่ ยี่สิบปียี่สิบปีคือหลังอ่ะเอาแกยังมาได้อ่ะเออ นะ สวดสามมือก็มาได้ทันมือที่สามมือปุงอืม เออกลับได้สำคัญบ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินนี่ละจ้าแม่นบ่อืมนั่นละ เพิ่นก็ว่าไม่มีหรอกกูไม่กลับ กูไม่กลับเพิ่นว่ะเออบ่กลับก็แล้วแต่หัวมึงแล้ว <laughs> เออนะบ่อยากมาก็แล้วแต่หัวมึงแล้วแม่นบ่อืมนะ <coughs> มันด่าจน มันด่าไผคือมือนี่ด่าผีเก่า <laughs> แม่นบ่มีมีด <laughs> หรือมันด่าอีเศษฝรั่งบ่ <laughs> แขวนแขวนกูอยู่ได้แขวนกูอยู่ได้ ก็มึงเว้าให้หน้าแขวนเนาะเว้าบ่คือบ้านคือเมือง อืมเขาก็เอามาแขวนตัว แม่นบ่อืมเออไม่อันขนาดอันอะไรนะพ่อกูพ่อกูตายบ่พ่อกูตุยกูยังไม่กลับเลยแล้วกูจะกลับไปรับอัน กูจะกลับไปยอมรับอัน พวกอันสิ่งที่พวกมึงฟ้องกูเหรอกูจะกลับไปทำไมเพิ่นวะเออก็แล้วแต่มึงแล้ว <laughs> แม่นบ่ เออเป็นหยังสิบ่ทันมีเงินซื้อตั๋วบ่ซื้อตั๋วเศร้า ตอนเย็นก็บินได้ใช่ไหมพี่นิดเนาะอืมคันมีเงินน่ะมันก็มาได้หมดนั่นแหละมึงเอาเอาอีหยังมาอ้าง
โอ้ยของเฮาบ่ได้ย่างของเฮาบ่ได้ย่างมาเนาะแปดชั่วโมงก็ฮอด
อืม เออเขาบ่ได้ย่างเนาะเออแม่นบ่อืม นะ เออ พ่อป่วยหนึ่งเดือนตุยบินกลับไทยพร้อมลูกสามครั้งในเดือนเดียวใช่ไหมพี่มิตรอืมนะ บ่มากะสร้างหัว <laughs> แมน เออเนาะพี่ก้อยเนาะ <laughs> สร้างหัวปอดมันแล้วเออแล้วยังมามีการมาเว้าใส่ผู้นั้นผู้นี้ว่าผู้แม่นผู้ใดเฮ็ดได้ผู้ใดสิมาได้เออ
พวกนี้ พวกนี้คนประเภทเดียวกันพวกนี้
เขา เขาก็มาได้หมดจ้ามืดมีแต่มึงนั่นล่ะจ้า
พวกนี้คนประเภทเดียวกันครับนะบ่ได้สนใจพ่อแม่สิตายสิเป็นสิยัง
เออ เออคือซุมนี่คือสละหมดนะ
ถ้า อืม
คือตัดขาดหมดนะแม่ คนพวกเดียวกันเนี่ยเอออีหยวก อืมอีเศษฝรั่งเอออี ยู เอฟ โอ พวกนี้ประเภทเดียวกัน เออพวกตัดขาดอันพ่อเมเออ <laughs> อีหลีเออนะสมพอเขาอยู่น้ำกันได้สมพอเขาแบบ อันความคิดเห็นเป็นในทางเดียวกันอ่อนหลอดอ่อนหลอดนะนะอืมอ๋อ
ใช่ ความคิดเขาคือกันเนาะ
ประเภทเดียวกันอืม
อืมซึ่งเขาอยู่นำกันบ่ได้นะ
อืม
พวกหัวอกเดียวกันพวกนี้ <laughs> ฮะ
พวกอัน
<coughs> พวกนี้ละคุณ
ความคิดคือกันอืม
ความคิดคือกันเคมีตรงกันพวกนี้น่ะ
<laughs> พวกเคมีเออศีลเสมอกันนั่นล่ะ
อืม <laughs>
เออจังว่าล่ะ
สวัสดีพี่นาสวัสดี
พี่นาวสวัสดีค่ะ อืม สาม